กลับมาแล้วค่ะ เย่อุ้ยเสียงมันเป็นโอเคไหมทุกคน ทุกคนเสียงเป็น <laughs> ในห้องนี้มันก้องมากเลยค่ะ เสียงชัดแจ๋วแล้วเน็ตล่ะ เน็ตก็ชัดแจ๋วใช่ไหม เน็ตไม่ดี โอเค คุยแบบเบอร์ก็ได้ ไปนั่งในใจพี่มาแนวเน็ตแถวนี้ดีนะ ไม่อยากไปค่ะ ขี้เกียจ อยู่นี่ดีกว่า <laughs> ถ้าไม่ดีจริงๆ เดี๋ยวเทคโอเวอร์บริษัทมือถือให้ค่ะ มันเน็ตไม่ค่อยดีเลย โอ๊ะกระตุก หนูค้างค่ะ ซื้อให้หน่อยค่ะ <laughs> เห็นจาวิสแถวนี้ไหมฮะ ขอสแกนก่อน มาเห็น มาเห็น <laughs> เอ๊ะ ชื่อนี้คุ้นๆจังเลยอะ จาวิสหรอ แป๊บนะคะ คุณจริงๆนะเนี่ย คนจะทำให้หนูคาใจดิ ใช่แบบคนที่เขาเป็นคนตัดคลิปของช่องช่องหนึ่งหรือเปล่า ใช่ไหมคะ หนูเคยแบบเคยดูช่องนั้นอยู่หรือไม่มั่นใจอะ นั่นแหละใช่ช่องนั้นช่องที่คุณนาฟิลพิมพ์มา ไม่ใช่คุณเขาอายุเท่าหนู ช่องนั้นแหละใช่ไหมหนูไม่ได้จำผิดใช่ไหม หรือเขาไม่ได้ชื่อนี้ใช่ไหมหรือแบบเป็นฉายาโอ้ไม่รู้ปวดหัวงงข้ามคนตัดช่องคามินใช่ใช่ใช่สุดใช่ใช่ไหมทุกคนทุกคนยังไม่มีใครบอกใช่เลยทุกคนพิมพ์มาว่าแบบ ช่องนั้นแต่ใช่ใช่ไหมใช่แหละโอเคข้าม ขยับมาใกล้ๆกล้องพี่มีอะไรจะบอกได้เลยค่ะหนูขยับใกล้ๆพี่รักโยทุกวันเลยนะ จริงหรือเปล่าคะจริงหรือเปล่าคะ เชื่อถือไม่ค่อยได้ในนี้ไม่มีใครเชื่อถือได้สักคนเลย <laughs> หยอกหยอก ขอยิ้มเธอหน่อยจะขอยิ้มเธอหน่อยจะเอาไปเก็บไว้
แอบชอบคุณอยู่นะคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวแอบชอบคุณอยู่นะทุกครั้งที่ได้เจอใจมัน
เด็กเลยอะ โยคิดยังไงกับคนบ่น โยไม่ว่าอะไรหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะโยเกิร์ตโอเคค่ะ
แอบชอบคุณอยู่นะจะทำยังไง
ชอบรอยยิ้มน้องโยจังจริงเหรอแล้วชอบน้องโยป่ะ
แอบชอบคุณอยู่นะคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวแอบชอบคุณอยู่นะทุกครั้งที่ได้เจอใจมันเต้นรัวแอบชอบคุณอยู่นะจะทำยังไง
เลิกลาก